อืม ไม่ว่ามองมุมไหน น้องก็สวยจริงๆนะฮะอ้ออ่านแล้วครับ โทษทีฮะ เอ่อ วันนี้ วันนี้เราจะมาแนะนำตัว
Yes, they're real.
ของโยโตฮิเมะนะ
Every soul in this blade.
ฮะ เป็นเจ้าหญิงสุดสวยจากเกมโอเมียวจิมา crossover เกมนี้นั่นเองนะครับผม อ้อทุกท่านอยู่ในเกม Naraka Bladepoint นะครับผม วันนี้ผมจะทำคลิป บอกสกิลแล้วก็ skin ของน้องนะครับ มาพามาชื่นชมกันว่าเป็นการตัดสินใจเล็กๆน้อยๆนะครับว่าน้องน่ารักขนาดนี้สกิลจะดีขนาดไหนอ่าโอเค ก็ถ้าใครยังไม่ได้ซื้อเกมนี้นะครับ แนะนำให้ไปรีบซื้อเลยนะครับ ก่อนวันที่ สิบเก้า นะ เพราะว่าเขายังมีโบนัสนะครับ แถมตัวละครตัวนี้แล้วก็ skin ของทาคาจิด้วยนะครับ เลยวันที่ สิบเก้า ก็ยังมีน้องอยู่นะ แต่ว่าก็จะขายในร้านค้าในเกมแทนนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าราคาอะไรยังไงเท่าไหร่นะ ซื้อเกมตอนนี้ได้ฟรีเลยนะจ๊ะ ดูสิสวยงามขนาดนี้ มาเริ่มที่สกิลกันเลยดีกว่าครับผม สกิลของเกมนี้เนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นสกิลปกตินะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือสกิล ultimate ซึ่งสกิลปกติกับสกิล ultimate ก็แยกออกไปอีกสามสายแล้วแต่ชอบเลยนะครับ และตอนแรกเนี่ยเราจะได้แค่แบบแรกเท่านั้นเนาะ อีกสองแบบหลังเนี่ยเราต้องเล่นไปถึงระดับหนึ่งทำ quest ครบตามที่เขาบอกนะครับ จนถึงขั้นที่เขาปลดล็อกให้ได้ เขาก็จะปลดล็อกมาเป็นอย่างนี้ให้เราใช้งานได้นะ อย่างนี้เนี่ยผมยังปลดไม่ถึง ต้องไปถึงขั้น Eminent Being ก่อนนะฮะ เข้าถึงจิตวิญญาณอะไรประมาณนี้ก่อน ก็ถึงจะใช้ ulti แบบอื่นได้นะ แต่ ulti แบบแรกก็โอเคแล้วล่ะ แต่มันก็อยู่ที่วิธีใช้เราอยากใช้แบบไหน มันเริ่มกันที่สกิลแรกของน้องนะครับ Spirit Slash Spirit Slash คืออะไร น้องโยโตฮิเมะเนี่ยจะเหวี่ยงดาบออกไปนะจุดจุดหนึ่งและลอยอยู่ในอากาศ สามจุดห้า วิ ซึ่งใน สามจุดห้า วินั้นเนี่ยเราสามารถกด F อีกครั้งหนึ่งเพื่อวาร์ปไปแล้วก็เสยคาง โดยสกิลเนี่ยจะรีเซ็ตเมื่อฆ่าศัตรูได้หนึ่งตัว ก็คือใช้สกิลเสร็จปุ๊บฆ่าได้ปั๊บใช่ไหม ก็ใช้สกิลใหม่ได้อีกเรื่อยๆเลย และอีกนิดนึงครับ ยังมี Passive Skill นะ ดาบของน้องเนี่ยบล็อกพวกที่ไม่ใช่ projectile ครับ คือที่ย้อยๆลงมา แบบยิงย้อยอย่างเงี้ย น่าจะกันพวกธนูพวกหน้าไม้หรือปืนอะไรได้นะ แต่ปืนใหญ่เนี่ยอาจจะกันไม่ได้โอ้ยสุดยอดเลยนะ มาดู Spirit Slash แบบที่สองกันบ้างนะครับ แบบ Crush อันนี้ อันนี้ต่างจากเมื่อกี้ยังไงเอ่ย อันนี้ก็คือเหวี่ยงดาบไปเหมือนกันนะ ทำ damage เหมือนกันเลย แต่ว่าจะลอยอยู่ในอากาศทั้งหมด ห้า วินาที ซึ่งถ้ากด F เนี่ยเราจะไม่วาร์ปไป แต่จะกลายเป็นว่าถ้ากด F แล้วเนี่ยจะเรียกดาบกลับมานะครับ แล้วก็ฟันไปอีกรอบหนึ่งแทนนะครับผม เราจะไม่วาร์ปไปนะ ก็ต้องไปใกล้ๆหน่อยแล้วค่อยเหวี่ยงดาบไปอีกรอบนึงครับ แล้วก็ที่ข้อสำคัญเลยคือ skill นี้จะไม่ reset cooldown ให้ถ้าเราฆ่าศัตรูได้ครับ ซึ่งแล้วแต่ความถนัดน้องก็เลือกกันเอานะครับ แต่ยังคงบล็อก damage จากการยิงนะครับ ที่ไม่ใช่แบบย้อยลงมานะครับ โดยเขาบอกว่าสามารถฟันดาบในครั้งสุดท้ายเนี่ย ในขณะที่ถูกโจมตีได้ด้วย เออ เป็นไงล่ะ และแบบสุดท้ายนะครับ เป็น Spirit Slash แบบ Vortex Vortex แนวแนวพายุหมุนอะไรประมาณนี้ครับ เขาบอกว่าน้องเนี่ยจะเหวี่ยงดาบไปหาศัตรูนะครับ ซึ่งไอ้ดาบเนี่ยก็ทำ damage เหมือนกันเหมือนเดิมเลย แต่มันจะเคลื่อนที่แบบช้าๆ slow slow นะ ก็ทำ damage ช้าๆแบบ slow slow ไปถึงจุดจุดหนึ่ง โดยที่จะค้างอยู่ในอากาศเนี่ย ห้า วินาที เช่นเดียวกันกับเมื่อกี้เลยนะครับ และนอกจากจะกัน damage ที่ไม่ใช่แบบย้อยลงมาแล้วเนี่ย ยังสามารถกันการโจมตีระยะใกล้ได้ด้วยนะครับผม โอ้โห ก็คือเหมาะสำหรับที่แบบเวลานัวๆนะครับ แล้วศัตรูไม่ได้ยิงไกลเนี่ย เน้นว่าศัตรูแบบตีใกล้อะไรเงี้ย เราอยู่ในกลางๆวง ศัตรูก็จะบวกกับเราไม่ได้นะ แต่มีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือจะไม่มีตีอีกทีหนึ่งนะครับ ก็มีแค่นี้เลยนะฮะ damage ก็อาจจะเบาบางกว่าปกตินิดนึง แต่ทำหน้าที่กันกันไม่ให้ศัตรูเข้าหาเราได้ได้ดียิ่งขึ้นนะ เอาละครับมาต่อกันที่ ultimate นะครับ น้อง Yoto Hime เนี่ยก็จะเรียกดาบที่ใหญ่มากๆออกมา เอาออกมาเหวี่ยงทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ ซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยก็ทำ damage แล้วก็มี Piercing Vision ด้วยนะ ก็คือโชว์เลือดศัตรูที่อยู่ใกล้ๆด้วยนะครับ โดยแต่ละครั้งเนี่ยเราสามารถที่จะกดคลิกซ้ายนะครับ เพื่อบังคับทิศทางว่าเราอยากให้น้องเนี่ยโจมตีไปทางไหน มันก็จะมีดาบเวียงเวียงเวียงแล้วก็เหวี่ยงเสร็จก็จะตีอีกครั้งหนึ่งจนครบ สาม ครั้งเลยนะครับ ในระหว่างที่ใช้ skill นี้นะครับ ดาบของน้อง Yoto Hime เนี่ยจะดูดซับพลังจากกองศพที่อยู่รอบๆที่เป็นชุดกงชุดเกราะอะไรเงี้ยนะครับ ดูดมาได้สูงสุด ดูดได้สูงสุดถึง หก กองเลยนะครับ เอามาเป็นการเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวน้องนะครับผม โอ้โห ulti แบบที่สอง Ominous Blade แบบ Restore นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ก็เรียกดาบใหญ่ออกมาทั้งเหวี่ยงทั้งหมด สาม ครั้งเหมือนเดิมนะครับ แต่ละครั้งก็ยังคลิกซ้ายแล้วก็บังคับทิศทางได้เหมือนกันนะ ก็คือจะว้าไปแล้วก็ตีได้ สาม ครั้ง แต่ต่างจากเมื่อกี้ก็คือเมื่อกี้เราดูดซับพลังงานจากกองเกราะ กองศพเมื่อกี้เอามาเป็นพลังโจมตีใช่ไหมครับ แต่เนี่ยเราจะดูดซับพลังจากกองพวกนั้นน่ะมาเพิ่มเลือดและเพิ่มเกราะของเราได้สูงสุด หก ครั้งเหมือนกันนะ อืม ต่างกันตรงนี้แหละ และแบบสุดท้าย Ominous Blade แบบคอมโบนะครับ บอกว่าน้องเนี่ยอยู่ในโหมดแบบโกรธขั้นสุดนะครับ น้องจะเรียกดาบใหญ่ออกมาฟันเหวี่ยงฟันเนี่ยสามครั้งเหมือนเดิมเลยนะครับ ซึ่งแต่ละครั้งก็บังคับทิศทางได้เหมือนเดิมเลย แต่ว่าพอจบจากสามครั้งแล้วเนี่ย คือจบจากอันติปกติแล้วอ่ะ น้องจะไม่ดูดซับจากกองซากแล้ว น้องจะตีไปเพิ่มอีกสามครั้งเป็นโบนัสพิเศษอีกสามรอบเลยนะ ตาม skill ที่เขาโชว์อยู่นะครับ ก็ถือว่าอย่างแรกเนี่ยก็เหมาะกับแบบตีนัวใช่ไหม แล้วก็อยากได้ damage ได้จำนวน kill นะครับ อย่างที่สองคือดูดซับ ถ้ากองศพเยอะเนี่ย ดูดซับมาแล้วก็เราจะถึก ส่วนอย่างที่สามเนี่ย น่าจะเน้นแบบแนวตัวตัวไง เออ ไม่มีนัวไม่มีอะไรเงี้ย ก็เน้นฟันอย่างเดียวไปเลย จบง่ายๆนะครับ แล้วเราก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับสาม skill ของ skill ปกติและสาม skill แบบ ultimate เนาะ ถือว่าแจ่มมากนะครับผม สำหรับน้อง ต่อไปเรามาดู skin กันเถอะ อยากจะนำเสนอมากเลยครับ
Yes, they're real.
นี่คลิลีเลย
Every
นี่เป็น คือแบบชุดธรรมดาก็แบบ โอ้โห โอ้โห ชุดธรรมดาก็น่ารักแล้วอะดูดิ ไว้ผมอย่างยาว นะครับ แล้วมาดูอันนี้ โอ้ my god คิมสันโยโตะนะฮะ หน้าแบบชุดเทพเจ้าแบบ เทพเจ้าสงครามปะเนี่ย คือชุดออกรบอะชุดเนี่ย แต่แบบไม่เน้น เน้นว่องไวอะครับ ไม่เน้นเกราะ ไม่เน้นอะไรนะ โอ้โห ดูน้องดิ โอ้ my god skin นี้ คือบอกเลยอะ ไม่เติมได้ไง ใช่ไหม ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผม
We are united in our purpose.
โอ้โห สำหรับ น้อง Yoto Hime นะครับ ดีจัดบอกเลย แนะนำครับผม คือตอนนี้น้อง น้องน่ารักสุดแล้วอ่ะ
I am
คนอื่นดูแก่ๆไงก็ไม่รู้
There is
Matari, the Silver Crow.
I know a few tricks.
นะครับ แต่ข้อเสียอย่างเดียวของตัวน้องนะครับ
Kurumi Tsuchimikado.
คือเราไม่สามารถ ที่จะ
You want this fist on your side.
custom ได้นะ
Trust me.
เราจะปรับแต่งหน้า น้องอะไรไม่ได้เลยนะ
Yes, they're real.
ถ้าตัวอื่นเนี่ยเรา
Every soul.
สามารถปรับแต่งให้แบบ
A choice is merely a question, and I am always the answer.
หน้าเป็น อย่างที่เรา ต้องการได้นะครับ หล่อเหลา แค่ไหน
I know a few tricks the young ones haven't thought of yet.
หรือว่า ขี้เหร่แค่ไหนหล่อเหลาเอาการแค่ไหนก็ได้แล้วแต่แต่น้องปรับไม่ได้เนาะ
Yes, they're real.
ก็วันนี้ก็เป็นการจบ
Every soul in this blade.
รีวิวของน้องเรียบร้อยนะ ทั้ง skill และ skin นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้เพื่อนๆตัดสินใจซื้อเกมได้เร็วขึ้นนะ <laughs> โอเค แล้วก็ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปปั๊มเวลให้น้องก่อน อยากใช้ skill ulti แบบโหดๆแล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูครับทุกคน บาย